ครับผมพ่อใหญ่หานก็ยังอยู่ที่ บ้านห้วยนี่แหละครับ อูกาสิงห์ บ้านมวยเนาะยายเนาะ มาเบิ้งรถให้ผู้บ่าวรูปละสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยให้มันเข่ากล้องยากพุ่นพ่อให้ญ่เพิ่น
โอ ย บ่ค่อยมักกล้องปานใด
พ่อใหญ่ครับสวัสดีครับอ่ามาเบิ้งรถให้ พี่คุณยายโอ้ยพุ่นลูกสาว สวัสดีครับ อยากไปโรงเรียนนี่แต่ไม่ได้เนี่ยคุณหมอเนี่ยอนาคตตัวเนี่ย เออ <laughs> ดีจ้า โอ้ยพี่อาณาจักรพ่อใหญ่เราเฮ็ดไว้ให้หลานเรา ก็บ่แม่นหยังดอกพ่อใหญ่หานก็มาซอยเบิ่งเนี่ยว่าเพิ่นเปลี่ยน เสี้ยนมาแล้วเพิ่นบ่อยู่นั่นล่ะเนาะ เออบ่อยู่บัดนี้น้ำมันเฟืองก็ไหลลงพุ่นหลายก็เลยแนะนำอยากให้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดไว้ก่อนนะ เป็นการเออเป็นการ save save ป้องกันเฟืองชุดนี่เนาะ เออนี่ก็จะแนะนำเด้อนี่ของไฟรั่วนี่เด้อให้เอาไปตีปอก ถ้าแถวร้อยเอ็ดเราก็นี่แหละเอาไปอู่ช่างใจเด้อที่พ่อหารอย่าหารเคยบอกนะครับ ตีบอกลูกปืนจะได้อยู่ ถ้าเราเปลี่ยนซีลเฉยๆนี่ไม่อยู่เด้อ เออ และจุดอันตรายก็เนาะเนาะ นี่เห็นไหมตัวนี้เราเราเริ่มเริ่ม เริ่มคมแล้วนี่ แต่แต่ก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่ถึงกับคมหลายนี่ ถอดออกมาก็ดีหรอกพี่น้องเฟื่องเฟื่องก็ ใครอยู่เนี่ยบ่ได้อาญะวันไหน อ่าเอาท่า โอ้ย พี่เจ้าของผู้แท้จริงเพิ่นสวัสดีครับ โอ้ยไว้มาเป็นนั่งแบบนี้กับบ่ย่านเด็ด บ่ไปเฮ็ดเอาเพิ่นว่าก็ไม่มีอะไรแล้วครับไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวถอดก็จะให้ หัวหน้าเอาเข้าไปร้อยเอ็ดเนาะจะได้ศึกษาหาข้อมูลไว้ แล้วก็เราเข้ามาใส่กันอีกที่หนึ่ง
รอบริหารมาใส่พุ่นละ
อ่าใส่ก็บ่ได้ยากเรากับมือเดียวก็แล้วขึ้นนี่ละใส่แล้วสิเดี๋ยวผ้าล่างแอวออกดีๆล่างเฟื่องมันออกนี่ถอยหลังขึ้นมานี่ล่างแบบใหญ่ว่านั่น สุดท้ายเอาเนี่ยใส่เอาน้ำแฟบใส่ขึ้นนี่ แฟบก็จะระบีมอยู่น้ำกันบัดเดี๋ยวผู้ลางคนบ่เข้าใจเติมไปเลย เติมไปเลยออกคือเก่า <laughs> อ่า
ผมสว่างมาให้ความรู้ลูกหลานแน่นอน
เป็นการ save การ save อย่างดีแบบนี้ <laughs> อ้าวซุ่มนี่ก็บ่มีหยังดอกบาดนี่ โอเคโอเค เดี๋ยวก็จังเอาเข้าไปลงกึ่งมืออื่นได้อ มือฮื้อก็มาใส่แต่เช้าพอดีนั่นแหละครับผมครับผม
ลองกัน